นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันแล้วนะครับทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงคืนนิดๆทางช่อง สาม กับเราสองคนและรายการชูรักชูรส
ที่จะมาเป็นสะพานเชื่อมทุกความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมทุกๆรุ่นเลยค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมีอะไรเด็ดๆมาฝากบ้างลองชม
เราควรรอครับเมื่อถึงเวลาของเราแต่ไม่เป็นไรครับไม่ตายหาใหม่ได้
เกิดมาทั้งทีครับถือคติเข้าไว้ครับด้านได้อายอดครับ
โอ้โหเหมือนดูละครอ่ะใช่ไหมคะว่าโอ้ต่อไปคู่นี้จะเป็นยังไงจะแบบคบกันได้ยืดไหมภรรยาเขาจะรู้ไหม
ค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
หลังโฆษณาเจอกันครับ
คุณผู้ชมเห็นพี่ภูมิบ้างไหมคะหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห เหนื่อยมากแต่สนุกเลยนะครับคุณผู้ชมนึกถึงสมัยตอนที่เรียนอยู่เลยนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยภปรนะครับเขาจะขึ้นชื่อมากเรื่องการเล่นกีฬารักบี้ตอนนี้น้องๆเนี่ยซ้อมกันแต่ว่าตัวผมเองไม่ไหวแล้วครับหายใจไม่ทันเด็กครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมขอไปปฏิบัติการรัก Mission of Love ก่อนดีกว่าครับ
หาตั้งนานแน่
เล่นกับน้องๆ
ถึงเวลาปฏิบัติการรักแล้วนะคะแล้วก็น้องๆเขาก็รอเราอยู่แล้วด้วยนะเนาะคุณผู้ชม
ครับ อืม มา สนุกกันดีกว่ามาตามมาครับ
ตามมาเลยค่ะ เห็นพี่ภูมิแอบเล่นรักบี้ด้วยเป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกมากนะครับน้องๆครับได้ไป จับลูกบอลฟัดเหวี่ยงกับหมู่ผู้ชายชอบชอบออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าวิทยายุทธเสริมความแข็งแรงให้หัวใจด้วยพี่โน้ต
อ่า โอ้ย วันนี้เราเลยมาด้วยหัวข้อที่ว่าจะทำยังไงเมื่อเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดเราจะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะถอยหลังดีกว่า ทำความรู้จักกับทั้งสองทีมนะคะ
ทีมของฝ่ายพี่ก่อนดีกว่านะฮะถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวเลยครับ
ทีมผมชื่อทีม ตุ้งแช่
พวกเราทีม ออสออสแจ็คจิ้งแจ๊ด
นี่ได้ทั้งท่าได้ทั้งเสียงสงสัยจะดูเป็นต่อก่อนเริ่มรายการเรานะคะเนี่ย
ตอน ครับ ครับ
ไหนพี่เป็นต่อมาปะคะ คนไหนคะคนไหน
นี่ ออสออสอะไรนะออสอะไรนะ
ออดออดแจ็คจิ้งแก๊ส
หลายหลาย เรามาทำความรู้จักกับสองกัปตันทีมดีกว่าครับ
ค่ะ
เชิญครับกัปตันทีมครับ
เชิญเลยค่ะ การเลย อ่าแนะนำตัวกันหน่อย
ชื่อแต๋วครับ
น้องแต๋ว
ครับ
นี่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้หรือเพื่อนๆตั้งให้ครับ
เพื่อนๆครับ
น้องแต๋วเป็นตุ๊ดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับเกือบเป็นครับ
เกือบเป็นนั่นเองเกือบเป็นกับเป็นนี่มันแตกต่างไงครับ
ครับเกือบก็ยังแค่เกือบพี่
อ่า
ถ้าเป็นแล้วจะเป็นเลยจะเป็นไงพี่เป็นไงพี่
พี่เป็นต่อนี่จริงๆชื่ออะไรคะ
น้องก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับ
ก๊อบแก๊บโอ้โห
ที่มาที่ไป
ตอนแรกชื่อแก๊บครับแต่เติมก๊อบไปงั้นแหละ
อ่า
มาเปิดแผ่นป้ายดีกว่านะว่าจะได้หัวข้ออะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วหนุ่มๆเปิดแผ่นป้ายเลยครับ นัดกันมาแววนัดกันมาแวว เฮ้ยสองเปิดครับ น้องก๊อบแก๊บได้ถอยหลังครับ น้องแต๋วได้เดินหน้าครับ หนุ่มๆพร้อมกันไหมครับ
พร้อมครับ
พี่โนตพอไหวนะ
พร้อมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เอางั้นลุยครับไป
ไปลุยกันเลยค่ะ
โอ้ งานนี้ต้องเรียกว่าเป็น big surprise แห่งปีเลยนะครับ เพราะหนุ่มหล่อสองหัวหอกกัปตันทีม ตุ้งแช่ และออดออดแจ็คกิ้งแกรกเตรียมพาลูกทีมภปรมาออดอ้อน ขอคะแนนจากสาวๆกันเต็มที่แม่แต่จะหมู่หรือจ่าสมลีลาราคาคุยหรือไม่ ก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อไป หลังระดมสมองครับ
เคยมีการท้อบ้างเวลาเจอสาวคนหนึ่งแล้วก็เราพยายามพิสูจน์ความดีเขาแล้วเขาไม่เคยเห็นความดีของเราเลย
ก็ท้อบ้างครับแต่ก็อย่าถอยครับคนเรา
มี ไม่ถอยใช่ไหม
ครับ
มีการให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
บอกว่าด้านได้อายอด
ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เชียร์พวกผมไว้นะครับตุ้ง
ถ้าเราเจอคนที่ใช่ในเวลาไหนก็ตามเราจะเดินไปบอกเขาเลยไหมคะว่าเรารู้สึกยังไง
เดินไปบอกเลยครับ
และถ้าเขาบอกว่าเขามีคนที่ถูกใจอยู่แล้วล่ะคะ
ก็เราถอยไปตั้งหลักก่อนครับ เชียร์ทีมผมนะครับออดออดแจ็คจิ้งแกรดพร้อมไหม
ตุ้ง
เราก็มี Love Tutor ที่จะมาให้ข้อคิดเห็นดีๆกันด้วย กับคุณหมอพันศักดิ์ศุกระฤกษ์ค่ะ
ครับ บอกครับ
วันนี้เรื่องน่าสนใจอีกแล้ว
ครับผมหัวข้อเราสนุกทุกสัปดาห์เลยนะครับเอาละครับปรบมือได้ออนออนนะครับ
โจทย์ของผมคือถอยหลังนะครับจากทีมออสออสจากจิ้งแกลด ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่อยากให้คนที่เรารักต้องหนักใจ ข้อสองครับ เราไปถูกที่แล้วครับแต่ผิดเวลาเขามีคนที่เขา ชอบอยู่แล้ว อีกอย่างครับเราหน้าไม่ด้านพอครับ เราควรรอครับเมื่อถึงเวลาของเราแต่ไม่เป็นไรครับไม่ตายหาใหม่ได้ หน้าตาเราก็ดีครับไม่ง้อใคร สโลแกนออดออนนะครับ หน้าตาดีมีรถใช้โทรศัพท์มีกล้อง
อ้าวตอนนี้ปรบมือดังต้อนรับตุ้งแช่ครับ
เลยค่ะ
คนเราครับเป็นลูกผู้ชายครับถอยหลังไม่ได้ครับเกิดมาเป็นผู้ชายทั้งทีครับอย่าไปถอยเลยครับหลังเดินหน้าไว้ดีกว่าครับ เราควรทำดีให้เขาเห็นนะครับเขาจะเห็นความดีตัวเราอย่าไปทำไม่ดีกับเขาเลยครับประชดเขาไร้สาระครับทำดีเขาเห็นดีกว่าครับ เราควรลองชอบเขาได้รู้ครับว่าเราเป็นคนยังไงเขาอาจจะเลิกกับแฟนเก่าเขาก็ได้ครับแล้วคบกับเราแฟนใหม่ที่หน้าตาดีกว่าเดิม
อ่า อ้าวโอเค
คนเราครับเกิดมาทั้งทีครับถือคติเข้าไว้ครับด้านได้อายอดครับซื้อเข้าไว้ครับสักวันนะครับหันมาชอบเราเองนะครับถึงจะอกหักแต่ก็ยังไม่เป็นไรดีกว่าเสียใจที่ถอยหลังเพราะความกลัวเกิดมาทั้งทีสู้ต่อไปชีวิตจะมีพรุ่งนี้เสมอครับ ครับ
เดี๋ยวส่งหน่วยปฏิบัติการไปสอดแนมเลยนะคะกองเชียร์ของเราว่าจะคิดเห็นยังไงบ้าง
ขอไปตามทางนิ้วของน้องเลยครับคนไหนครับ น้องเอกแก้วมังกรอยู่ไหนครับ
ชอบสาวคนหนึ่งมากเลยเนี่ยแต่รู้ว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ย เอกจะบุกไปข้างหน้าหรือเอกจะถอยหลังครับ
เดินหน้าครับผมไม่เคยถอยหลังให้ใครครับ
ชอบใครสักคนหนึ่ง ที่มีแฟนอยู่แล้วจะลุยต่อไปหรือว่าไดโนจะถอยหลังครับ
ลุยต่อครับ
แล้วทำให้ผู้หญิงเขารู้ได้ไงว่าเราสนใจเขา
บอกเขาให้เขารู้ครับผมจะตามตื้อเสมอครับ
เคยแอบปิ๊งสาวที่มีแฟนมาแล้วไหมครับ
เคยครับ
ลุยต่อหรือว่าโต๊ะถอยหลังครับ
ถอยหลังครับ ให้เขามีความสุขกับคนที่เขารักดีกว่าครับ
เหรอ
มีทางที่บอกว่าเดินหน้าแบบดับเครื่องชนลุยไปเลย
ใช่
แล้วก็ถอยหลังแบบสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษนะคะเนี่ยเราก็จะมาหาทางออกนะคะที่ถูกต้องกันกับกูรูเลิฟของเราค่ะคุณหมอพันศักดิ์ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอด้วยค่ะ
ผมจะอภิปรายเฉพาะเดินหน้ากับถอยหลังนะครับ ประเภทกลับหลังหันวิ่งหนีไม่เอานะครับ
ครับ
เพราะว่าลูกผู้ชายถ้าเกิดเจอของอะไรที่เราสมควรจะเสนอตัวแล้วกลับหลังหันวิ่งหนีนั้นนะครับ ไม่ได้เด็ดขาดนะครับต้องบอกไว้ก่อนถอยหลังนี่แปลว่าเราเดินถอยหลังนะไม่ใช่กลับหลังหันนะครับใช่ไหม เพราะฉะนั้นการถอยหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายทุกคนควรจะต้องรู้ว่าถ้ายังไม่ถึงจังหวะถอยสักนิดหนึ่งก่อน ถอยหนึ่งก้าวเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าอีกหลายๆก้าวการจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับจำสามคำนี้ไว้เลยนะครับจำไว้ให้มั่นๆเลย ถ้าจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จต้องรู้จักรอโอกาส ต้องรู้จักรอโอกาสอย่างใจเย็นไม่ใช่รอโอกาสอย่างหงุดหงิดหรือใจร้อน อันที่สองโอกาสมาต้องฉวยโอกาสอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปเด็ดขาดนะครับเพราะบางทีมันจะไม่มาอีก อันดับที่สาม ถ้าสุดยอดฝีมือต้องรู้จักสร้างโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งมองว่าเดินหน้ากับถอยหลังเนี่ยถ้าเดินหน้าก็อย่าเดินหน้าอย่างบุ่มบามอย่าหน้าด้าน ถ้าถอยหลังก็ถอยสักเก้าสองเก้าแล้วดูจังหวะที่จะเดินหน้าถ้าถึงจังหวะเรานึกออกไหมครับเขาเรียกว่าถอยหลังรอโอกาสเดินหน้าก็ต้องเดินหน้าดูโอกาสถ้ามีความรักในวัยรุ่นที่เป็นแบบนักเรียนเนี่ยโอกาสจะได้เป็นคู่ครองแต่งงานกันน้องรู้ไหมครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ครับน้องยังมีโอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราทำอย่างสุภาพบุรุษผู้มีวัฒนธรรมดีงามเราก็ไม่ควรจะไปแย่งใครเขา แต่เราต้องเสนอตัวเหมือนกันแต่เสนอตัวเลือกแบบมีวัฒนธรรมมีคุณธรรมมีจริยธรรมว่าเราก็เป็นคนหนึ่งซึ่งสนใจคุณนะแต่เราไม่ใช่เป็นตัวเลือกนะเราไม่ใช่ตัวสำรองเราเป็นตัวหนึ่งซึ่งเสนอตัวและถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเราเป็นคนคนนั้นในอนาคตเมื่อโอกาสมาถึงเราเราก็ฉวยโอกาสแล้วสร้างโอกาสที่เราคิดอยู่ให้ประสบความสำเร็จจำไว้นะครับรอโอกาสฉวยโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสได้ทุกอย่างในโลกนี้รวมทั้งความรักด้วยครับ
แล้วก็ในวันนี้นะคะเรามีแชมพูคลินิกมาแจกให้กับน้องๆที่ร่วมปฏิบัติการรักทุกๆคนด้วยค่ะ
อ่าไปใช้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับแป๊บเดียวกลับมาเจอกันชูรักชูรสครับ
โอ้โหเหมือนดูละครอ่ะใช่ไหมคะว่าโอ้ต่อไปคู่นี้จะเป็นยังไงจะแบบคบกันได้ยืดไหมภรรยาเขาจะรู้ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกปัญหาความรักนะครับสามารถที่จะแก้ไขกันได้นะเพียงติดต่อเข้ามาหาผู้เชี่ยวชาญของเราทางรายการชูรักชูรสเท่านั้นเองครับ
และวิทยากรค่ะที่ให้เกียรติมาเสริมแนวรับนะคะของความรักค่ะ ก็คือจิตแพทย์สาวสวยใจดี แพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เรามีหนึ่งสายหน้าไมค์แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาลองรับฟังปัญหาของคุณฟ้าก่อนดีกว่าสวัสดีครับคุณฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คบกับหัวหน้างานอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะคบกันมาโทรโทรคุยกันอย่างเดียวค่ะ ประมาณสามสามเดือนกว่าเพิ่งมีอะไรกันลึกซึ้งก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นข่าวซุบซิบมาค่ะ ก็เลยอยากถามคุณหมอว่าข่าวซุบซิบนินทาพวกเนี้ยเราจะทำยังไงอะคะ
อืม ค่ะ แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องแบบที่คนแบบชอบเมาท์กันน่ะ
มันห้ามไม่ได้หรอกถูกป่ะคุณหมอ
เออมันห้ามไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยแบบ
ค่ะ
แล้วมันเรื่องประมาณนี้เนี่ยมันเหมือนสนุกด้วยอะ
ใช่
คนเมาท์ก็สนุก
อืม
คนก็กระจุกกระจิกอะไรกันไป
หัวหน้าคนนี้มีครอบครัวแล้วด้วยไม่ใช่เหรอคะ
อ่าใช่มีแล้วค่ะ แต่คือว่าเดือนหนึ่งเขาจะไปหาครอบครัวเขาที่ที่บ้านเขาเนี่ยประมาณสองครั้งแค่นั้นเองค่ะ
แล้วเราไม่อึดอัดเหรอว่าเขามีภรรยามีลูกแล้วอ่ะ
อ๋อ
สงสารครอบครัวเขาเหมือนกันเหมือนกับที่เราบอกว่าถูก
อืม
อืม
ต้องแต่ไม่ถูกใจถูกใจแต่ไม่ถูกต้องประมาณเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบกำลัง in love อะ
ครับ
ก็แบบอุ๊ยรักเนี่ยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยหมอว่าอยากให้คุณฟ้าลองคิดดูดีๆก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้มันก็เพิ่งจะเริ่มต้นเนาะ ยังตัดสินใจยังเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทัน แล้วก็เท่าที่ฟังเสียงดูก็คิดว่ายังอายุน้อยอยู่นะ
อืม
ยังเสียงแบบ
ค่ะ
อืม
ยังสาวๆอยู่อะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสเจอคน ยังมีโอกาสเลือกอีกตั้งเยอะ
อืม
ส่วนตัวหมอก็ไม่อยากสนับสนุนให้ใครเป็นเบอร์สองหรอก
ครับ
คือแบบ คือธรรมชาติของคนเราอะ ทุกคนเกิดมาอยากเป็นที่หนึ่งอะใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เออ บางทีถ้าเป็นที่สองบางทีก็ต้องถามตัวเราเองว่ามันใช่ความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับกับความสุขที่เราได้รับมานี้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นะคะ แต่ว่ายังไงชีวิตคุณฟ้าคุณฟ้าก็ต้องเลือกเองเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนี่ยว่าเราก็เป็นคนดี
อืม
เราก็มีด้านอื่นๆที่ดีเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายเรื่องเมาส์อะไรเดี๋ยวก็ชินกันไป
อืม
อันนี้มันใหม่ๆอยู่ไง มันเพิ่งไม่กี่เดือนกำลังแบบเมาส์สนุกกำลังแบบโอ้โหเหมือนดูละครอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ว่าโอ้ต่อไปคู่นี้จะเป็นยังไงจะแบบคบกันได้ยืดไหมภรรยาเขาจะรู้ไหมอะไรมันเหมือนแบบเออมัน
อ้อ ค่ะ ใช่
กำลังลุ้นกันอยู่
เป็นแบบชีวิตจริงที่เขาลุ้นเขาดูกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราเราเลือกเองอ่ะ แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
อืม
กับผลที่มันจะตามมา
ค่ะ เราจะย้ายที่ทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วยังจะคบกันต่อไปหรือเปล่าคะ
อืม
ก็คงจะโทรคุยกันอย่างเดียวอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นจังหวะเป็นโอกาสอันดีนะ ที่เราจะได้คิดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ
ครับ
ชีวิตเราเนี่ยเราจะเอายังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้หมอว่าก็หลายๆคนเหมือนกันที่ก็เคยผ่านประสบการณ์คล้ายๆคุณฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีก็แบบไปรักคนมีเจ้าของอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดนะ เออ สักวันหนึ่งมันก็เจ็บปวดนะ ณ ตอนนี้แค่เริ่มรักมันก็เริ่มเจ็บปวดแล้วใช่ไหมคะไม่งั้นคงไม่โทรมาปรึกษา
ค่ะ
ครับ
เราเนาะ เออ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็ลองคิดทบทวนลองตัดสินใจดีๆ เพราะว่าคุณฟ้าก็ยังเด็กนะคะ ยังมีโอกาสเลือกอยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายไป ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณฟ้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
เรามีความมั่นใจรักตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะอย่าไปอย่าไปเป็นเลยคือแบบทุกคนน่ะธรรมชาติสร้างมาไม่มีใครอยากเป็นเบอร์สองโดยเฉพาะเรื่องของ
ดูแลตัวเองดีกว่า ครับ ครับ
ค่ะ
ความรัก ถ้าเลือกได้อย่าเป็นดีกว่า
อืม
ครับ
นะคะ
เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับ เพราะว่า
อืม
สักวันหนึ่งถ้าเรามีครอบครัวขึ้นมา มีลูกนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นเข้ามายุ่งกับสามีเราเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงนะครับ ก็ลองคิดถึงหัวอกของผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราดีกว่า เราสามารถเลือกได้เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะมีความสุขนะคะก็
อืม
ครับ
นำสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเรานะคะสำหรับต่อไปค่ะเป็นคำถามค่ะที่มาจากอีเมลนะคะเขียนมาจากสาวน้อยค่ะที่อยากรู้ถึงความรู้สึกของแฟนหนุ่มอีเมลมาถามคุณหมอนะคะ
อืม
ค่ะ
ว่าหนูได้รู้จักกับพี่ผู้ชายคนนี้มาสิบสี่ปีแล้วค่ะจากเดิมที่เคยโทรหากันประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ต่อครั้งตอนนี้โทรหากัน สามถึงสี่ ครั้งต่อวันนะคะพี่เขาก็จะโทรรายงานตัวตลอดค่ะบอกหนูว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ไปกับใครบ้างเมื่อไม่นานมานี้เราก็คุยกันถึงเรื่องที่เพื่อนของหนูกำลังจะแต่งงานพี่เขาก็เลยถามหนูขึ้นมาค่ะคุณหมอว่าแล้วหนูอยากจะได้งานแต่งงานแบบไหนเรียกสินสอดเท่าไหร่พอหนูตอบกลับไปพี่เขาก็ตอบกลับมาทันทีค่ะว่าคิดเหมือนกันเลยหนูเลยอยากจะขอถามคุณหมอว่าตกลงพี่เขาคิดกับหนูยังไงกันแน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูจะได้ทำตัวทำใจได้ถูกและก็ไม่คิดเข้าข้างตัวเองเพ้อฝันไปวันๆค่ะหนูเองไม่กล้าถามพี่เขานะคะเพราะว่าเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ย
ค่ะ
พี่เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงและถ้าเป็นคำถามที่ต้องบังคับให้ตอบเนี่ยหนูก็กลัวว่าจะได้คำตอบที่ไม่จริงออกมาจากปากเขา
อืม ค่ะ
อืม
ฟังดูแล้วก็แปลกๆนะ อยากรู้ว่าคิด
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องถามเขาแหละนะคะ หมอก็ไม่สามารถจะรู้ใจเขาได้
<laughs>
แต่ว่าเท่าที่ดูจากตามเนื้อผ้านะ
ค่ะ
เขาแบบติดต่อมาโทรมาคุยกันบ่อยขึ้นรายงานตัวอย่างนี้
ครับ
เออ ก็ดูเขาก็มีความจริงจังมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ดูเขาแบบ เออ คอยรายงาน คือมีเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขามากขึ้น
อืม
ส่วนอนาคตมันอะไรยังไง ตรงนี้บางทีก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าหากว่าอยากรู้บางทีก็ต้องคุยกัน
อืม ค่ะ
มี
นะคะ
ผู้หญิงบางคนขี้กลัวการถามจริงคุณหมอไม่กล้า
ใช่นี่แหละ เนี่ยหมอฟังดูนะเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
ครับ ครับ
แต่น้องก็มีข้อดีก็คือแบบระวังอ่ะ คือแบบกลัว
ค่ะ
อืม
จะฝันไปเองหรือเปล่ากลัวจะ
เซฟ เซฟใจ
เออ คิดไปเองหรือเปล่า คือกลัวเจ็บปวดมีการเผื่อใจไว้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ อ
ต้องคุยกั
ืม
อืม
นค่ะ
เราสามารถที่จะมีวิธีการเสริมความมั่นใจเขาได้ยังไงบ้าง มันมีวิธีไหมครับ?
ค่ะ ต้องบอกตัวเองว่า เออ เรามีดี
ค่ะ
นะคะก็ต้องเชื่อมั่นในความดีของเราเชื่อมั่น
อืม
อืม
ในความสามารถของเรา เราก็ต้องบอกตัวเองอะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกเราก็ถือว่าเขาแบบ
ค่ะ
เออ มีตาหามีแววไม่ก็
อืม
นี่
แล้วกันนะคะ
เราก็ยังเห็นคุณค่าในตัวเราอยู่เขาจะได้เห็นคุณค่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ บางทีแบบคนนี้แบบไม่ใช่อาจจะมีคนอื่นที่เห็นคุณค่าในตัวเรามากกว่าก็ได้
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยหมอว่าไม่ได้กลัวอะไรหรอก คือกลัวคำตอบ
ค่ะ อืม
กลัวคำตอบมันไม่เป็นอย่างใจเรา
อืม
กลัวจะ hurt นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ
อืม
แต่ว่าวิธีถามมันต้องมีเทคนิคเหมือนกัน
ค่ะ
เออ ยังไงครับ?
นะคะ เออ ก็แบบลองหาเวลาที่เขาอารมณ์ดีๆ เราก็อารมณ์ดีๆนะคะ ลองแบบมีเวลานั่งคุยกันนะคะ อาจจะเริ่มจากบอกความรู้สึกของเราก่อนว่า เออเนี่ยเราก็คบกันมานานแล้ว เราก็รู้สึกแบบ เออ รู้สึกดีกับเขานะ เราก็รู้สึก
ค่ะ
อืม
รักเขานะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกแบบไม่มั่นใจเหมือนกัน
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออที่เราคบกันเนี่ยแบบยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถามเลยค่ะว่าเออพี่เคยจริงจังกับหนูบ้างหรือเปล่าพี่เคยคิดจะแต่งจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างตอนที่เขาพูดมาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นหมอหมอจะถามเลยว่าพูดจริงหรือพูดเล่น เมื่อ สิบสี่ ปีแล้วอาจจะเราอาจจะยังเด็กอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาตั้ง สิบสี่ ปีแล้วนะ ตอนนี้หมอว่าก็ลองแบบเออคบกันเหมือนผู้ใหญ่คบกันน่ะ
ผมเชื่อว่าคุณน้องผู้หญิงคนนี้น่าจะถามได้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็คำตอบที่เขาจะให้เนี่ย
ค่ะ
ผมเองก็เชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นคำตอบที่น่าจะพึงพอใจสำหรับคุณผู้หญิงคนนี้
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้อง
อืม
จะได้รู้ถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจน
กลัวครับ
และก็สบายอกสบายใจทั้งสองฝ่ายในการคบหากันต่อไปด้วยนะคะ
เอาละครับวันนี้นะครับคุณหมอคนสวยของเราก็ได้มาคลี่ทุกปัญหาให้เลยนะครับ เราก็มีบัตรกำนัลพิเศษ Red Ginger Chic Resort นั่นเอง ริมหาดอ่าวนางครับ อยู่จังหวัดกระบี่นะฮะ
และสำหรับทุกๆคำถามนะคะที่ได้รับการตอบออกอากาศรายการของเราค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วางลงก็เป็นสุขนะคะของสำนักพิมพ์ Be Bright ค่ะ ซึ่งอยู่ในเครือของสถาพรบุ๊กส์นั่นเองนะคะ ก็รับไปเลยส่งตรงถึงบ้านให้ค่ะ
ในค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณร้านเฟอร์นิเจอร์สุดเก๋นะครับ อยู่ที่สุขุมวิทซอย สามสิบเก้า Demaco Design Studio ครับ
ปิดท้ายรายการคืนนี้นะคะ ด้วยกลเม็ดชูรักเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ กับเรื่องเสียใจอย่างไรไม่ให้เสียคนจากคุณนกศิขรินธารกันค่ะ
เจอกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าวันพฤหัสบดีเที่ยงคืนนิดๆกับรายการชูรักชูรสลาแล้วล่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คงทำใจลำบากหากไม่ยอม
ถ้าเกิดผิดหวังกับความรักเนี่ยนกจะไม่แก้ปัญหาด้วยการแบบว่าไปดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าการที่ทำร้ายตัวเองเนี่ยมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นกจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองสดชื่นขึ้นหรือว่าตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นก็คือว่าหันมารักตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเองแล้วก็เรียกว่าให้ให้ให้เวลากับตัวเองมากขึ้นอะนะคะลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยอะไรเงี้ยก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็สดชื่นขึ้นค่ะ
ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว ผู้ชายผู้หญิง